อย่างถ้าฟังอาจารย์หลายๆท่านนักวิชาการหลายคนที่วิเคราะห์สถานการณ์ประเทศจะไปหรืออยู่ตอนนี้อยู่ที่ศาลนะครับ อยู่ที่ศาล คือมีเรื่องหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมถ้าใครได้สังเกตคุณจตุพรพรหมพันธ์เล่าอ่ะเรื่องฮุนเซน คือวันนั้นถ้าใครได้ฟังไลฟ์สดอ่ะ ทำไมคุณจตุพรมักจะพูดว่าฮุนเซนมองเกมขาด เอาจริงผมว่าสื่อทุกสื่อเนี่ยนะที่ตอนนี้เขานำเสนอผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องระวังไม่ให้การนำเสนอไปเข้าทางเขมร สำหรับผมเองก็เช่นเดียวกันเพราะเขาต้องการเห็นว่า เกิดการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการเห็นว่าคนไทยออกมา และทะเลาะกันเพราะนั้นบางทีการทำหน้าที่สื่อผมว่าวันนั้นรู้สึกใครนะอย่างน้องผู้ประกาศบางช่องอ่ะเขาก็นั่งบอกเลยว่าบางทีเขาต้องลดระดับเรื่องเขมรลงเพราะถ้าเล่าเยอะ มันก็เหมือนจะไปเข้าทางเขา แต่จะไม่เล่าเลยมันก็ไม่ได้เพราะปรากฏการณ์ของฮุนเซนมันคือข่าวมันคือความสำคัญ แล้วอย่างที่บางท่านบอกก็คือ ลืมถามคุณผู้ชมเนาะถ้าว่าสิ่งที่ฮุนเซนเขาพูดที่ผ่านมา ท่านว่าเหนือความคาดหมายไหมขณะวันนั้นเรานั่งไลฟ์กันจน 1:30 จำได้ไหม เราก็คิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เช้าฮุนเซนจะพูดอะไร แล้วพอตอนเช้าพูด ก็หลายคนบอกก็รู้กันอยู่แล้วอะมันคือเรื่องที่แบบรู้กันอยู่แล้วอะ <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมหลายท่านก็บอกไม่ได้เหนือความคาดหมาย ไม่ได้เหนือความแต่วันนี้เรื่องที่มันเหนือความคาดหมายคือคุณจตุพรเนี่ยเรื่องที่บอกว่ามีคนได้ฟังคลิปเสียง นึกออกใช่ไหม แต่มันมีเรื่องนึงอ่ะคือ จะบอกว่าไง คือบางอย่างที่คุณจตุพรพูดเนี่ยเอาแหละคนชอบคุณจตุพรก็เยอะไม่ชอบคุณจตุพรก็เยอะอันต้องยอมรับ แต่ถ้าถามผมคนทำข่าว มีหลายเรื่องที่พูดออกอากาศได้กับออกอากาศไม่ได้ที่คุณจตุพรเล่า มันจริง มันจริง และต้องไม่ลืมนะคนอย่างคุณจตุพรคือคนที่เคยอยู่และเห็นปรากฏการณ์คุณทักษิณมานาน นี่จริงผมยังอยากฟังคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคุณผู้ชมสังเกตไหม คุณจตุพรเนี่ยพูดทุกวันเลย คุณณัฐวุฒิตอนนี้เงียบเลย แม้กระทั่งจะถ้าผู้สื่อข่าวจะโทรศัพท์ไปขอสัมภาษณ์ คือตอนนี้ คุณณัฐวุฒิเองเนี่ยผมไม่รู้นะผมยังไม่เห็นปรากฏการณ์คุณณัฐวุฒิจะออกมาชี้แจงหรืออะไรเลยซึ่งผมก็อยากฟังนะเพราะทุกคนก็รู้ว่าถ้าคุณณัฐวุฒิชี้แจงก็แน่นอนจะต้องเป็นการอธิบายความปรากฏการณ์ อีกมุมหนึ่งซึ่งไม่ตรงกับมวลชนหรือไม่ ผมยังอยากฟังแต่ตอนนี้คุณณัฐวุฒิหายไปคุณผู้ชมสังเกตไหม คุณณัฐวุฒิตอนนี้ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณจตุพรพูดเรื่องที่ว่าทำไมฮุนเซน เขามองเกมขาด ผมได้ยินคุณจตุพรเล่าเรื่องนี้ ในหลายๆช่องในหลายๆที่ แต่เวลาจะถามคุณจตุพรว่ายกตัวอย่างหน่อย ฮุนเซนมองอะไรขาด มันก็มีเรื่องหนึ่งที่คุณจตุพรยอมเล่าให้ฟัง ก็คือกรณีที่คุณจตุพรบอกเคยไปนั่งอยู่ด้วยกัน พร้อมกับฮุนเซนแล้วก็พร้อมกับคุณทักษิณแล้วก็มีคุณจตุพร เรื่องกรณีที่ว่า ฮุนเซนมองขาดว่าอย่าให้คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภา เพราะถ้ายุบสภารับรองว่าทหารมาแน่ เหลือเชื่อปะ คุณจตุพรบอกฮุนเซนมองเรื่องนี้ แล้วคุณทักษิณไม่เชื่อ แต่ฮุนเซนมองออกแล้วมองขาด คือจะบอกว่าคุณจตุพรไม่ชอบคุณทักษิณหรือเปล่าตอนนี้อันนี้ผมไม่ไปตัดสินแทนแต่คุณจตุพรนี่คือแค่เรื่องเดียว ที่คุณจตุพรเห็นมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังว่า ทำไมคุณเซนมองขาดสถานการณ์บ้านเรา แต่คุณทักษิณ ไม่เชื่อ และสุดท้าย คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้อยู่ นี่คือเรื่องหนึ่งที่คุณจตุพรเล่าให้ฟัง ก็แปลก เห็นเหมือนลุงแก่ๆคนหนึ่งอย่างฮุนเซน แต่เขาก็รู้สถานการณ์บ้านเมืองเราพอสมควร โอ้ย 5,000 กว่าคนไม่น่าเชื่อนะตีหนึ่งยังมีคนดูแบบ 5,000 กว่าคนนะ ไม่เห็นคุณอนุทินเขาปฏิเสธแล้วว่า ไม่ใช่คุณอนุทินปฏิเสธพูดผิด <laughs> มีรายงานข่าวว่า แหมพูดไงดีวะ <laughs> พูดมากก็ไม่ดี เดี๋ยวคนเซฟไม่เอาละช่วงนี้วางตัวเป็นกลางก่อนวางตัวเป็นกลางก่อนนะฮะ เพิ่งมาเท่าไหร่15 นาทีป่ะ15 หรือ 20 นาทีไม่รู้ครับ เนี่ยผมทั้งตั้งถ่าย TikTok อ่ะคุณผู้ชมฮะ คืออาจจะเป็นเพราะเราชอบดูข่าวอะเพราะ TikTok มันก็เลยจะ feed ขึ้นข่าวมาให้ผมดูค่อนข้างเยอะวันนี้ผมถ่ายไปเจอแต่เรื่องของการชุมนุมและอีกสักพักหนึ่งผมก็จะไถไปแล้วก็เจอคนเห็นต่างนี่ผมไปนั่งฟังด้วยนะอย่างบางทีพี่น้องเสื้อแดงอ่ะเขาก็นั่งแบบเห็นต่างกับการชุมนุม หรือแม้แต่วันนี้ท่านเรวัตที่มาใช่ไหม คือก็แน่นอนอ่ะ คนที่ชื่นชอบของอาเรวัชกลิ่นเกษร ก็บอกมันไม่เกี่ยวกับการเมืองคือท่านมาท่านก็บอกแล้วว่าท่านมาแสดงจุดยืนแต่แน่นอนคนเห็นต่างก็บอกจะไม่เกี่ยวกับการเมืองได้อย่างไรก็ในเมื่อ ผู้ชุมนุมแกนนำ ก็เกี่ยวกับการเมืองหรือไม่เห็นปะคือตอนนี้เสียงมันแตกมากคือพูดอะไรไปเนี่ย มันจะกลายเป็นสองทางซึ่งไม่ผิดนะนี่คือประชาธิปไตย แต่เห็นไหม อนุสาวรีย์ชัยใครก็มาได้อะถูกต้อง แต่ท่านต้องไม่ลืมการปรากฏตัว บางทีมันก็จะมีผลกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นบุคคลสาธารณะ เห็นไหมแต่บางคนบอกก็จะสิทธิ์ของท่านเรวัต เริ่มง่วงแล้วตบอะไรนะทุบโต๊ะหน่อยทุบทำไมฮะ <laughs> นี่ที่บ้านจะมานั่งทุบทำไม <laughs> เริ่มง่วงแล้วทุบโต๊ะหน่อย <laughs> เอาว่าท่านคิดว่าการชุมนุมจะมีอีกปะ วันนี้เราคุยกันแค่นี้ ไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะท่านคิดว่าจะมีอีกหรือเปล่าแค่นั้นเลย ตอบตรงนี้เดี๋ยวผมอ่านได้อันเนี้ยอันอื่นนี่ผมไม่อยากให้คนมาทะเลาะกันนะ มีเห็นปะ ท่านว่ามีอีกปะล่ะเอาแค่นี้เลย ผมอยากอ่านเดี๋ยวให้อ่านบทสัมภาษณ์คุณจตุพรตอนปราศัย คุณผู้ชมได้ฟังใช่ปะ คุณสนธิลิ้มทองกุลปราศัย คุณสนธิบอกว่าอะไรนะสู้กับพ่อมาครบรอบ20ปีตอนนี้ต้องมาสู้กับลูกอีก ท่านว่ามีไหมล่ะ เห็นปะ คุณผู้ชมดูดิ ท่านลองมองหน้าจอดิ ปับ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 คือมี คำถามที่สอง อันนี้เราคุยนะ คุยที่พอคุยได้ ท่านกังวลเรื่อง รัฐประหารไหมล่ะ คำถามที่สองอันนี้ทุกคนตอบว่ามี นายกท่านยืนยันท่านจะเดินหน้าต่อครับ เพราะถ้าท่านไม่เดินหน้าต่อคงไม่ได้มีการนำรายชื่อครม.ทูลเกล้าเราจบเลยเรื่องนายกจะยุบหรือไม่ยุบเนี่ยจบไปก่อนตอนนี้นายกเดินหน้าต่อครับ บางคนก็บอกไม่กังวล ไม่กังวลไม่กังวลเพราะอะไร ถ้าเชื่อคำพูดคุณจตุพรคือ เปลี่ยนนายกแต่แกไม่เอาทหาร โอ้ย 6,000 กว่าคน ชมรมผู้สูงอายุเขานอนกันดึกมากเลยเนาะ ตี 1:10 เนี่ย 6,100 พวกเราคือชมรมผู้สูงอายุแล้วนะคุณผู้ชมรู้ป่ะ <laughs> วันนั้นนั่งคุยกับคนดูไปเล่นๆน่ะเย็น ตี 1:30 ถามคนดูอายุเท่าไหร่เนี่ยที่ดูกันอยู่เนี่ย40 50 60นี่ฮะ ถือซะว่าเป็นศูนย์รวมแห่งคนแก่แล้วกันนะช่องนี้ <laughs> 54โอ้32เองเหรอ54 54นี่คืออายุหรืออะไรพี่ <laughs> นี่ 6,400 แล้วเห็นป่ะ38 47 15เหรอจริงเปล่า47อุ้ย29เหรอ ท่านกังวลรัฐประหารไหมเอาคำถามนี้ก่อนดิบวกกับอายุท่านมาก็ได้ เห็นไหม อายุ58อย่างเงี้ย โห70เลยเหรอครับยังไม่นอนเหรอครับ70ผมต้องเรียกคุณตาเปล่าครับเนี่ย คือมันเป็นศูนย์รวมแห่งช่องผู้สูงอายุนะครับช่องของผมเนี่ย เพราะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณเนี้ย5 60 5 60กังวล เพิ่งเข้ามาเป็นผู้สูงอายุเฉยเลย เห็นปะ มีแต่เลข5เนี่ยที่นั่งดูอยู่เนี่ย <laughs> มีแต่เลข5ณขณะนี้มีแต่เลข5โอ้เห็นปะ51 45 56เอาจริงนะเอาจริงนะเพราะบางทีรูปบางท่านนะผมว่าโปรไฟล์ท่านนะท่านเอารูปสมัยหนุ่มๆสาวๆมาใส่ใช่ไหม ไม่มีใคร จะบอกว่าไงดี33โอ้โหมี33เนี่ยเหรอแต่หน้าเธอเหมือน40เลยนะ <laughs> สังเกตโปรไฟล์ที่วิ่งขึ้นมา โอ้โห จริงๆนะเนี่ยช่องผมไปกลายเป็นช่องแบบรวมแบบพ่อเฒ่าแม่แก่ทั้งนั้นเลย <laughs> 6,000 กว่าคน อายุเยอะเกือบทั้งนั้นเลยผมเหรอผมจะ49แล้วครับ โอ้57ด้วยเหรอ รวมรุ่นผู้สูงอายุ จริงจริงจริงส่วนใหญ่ช่วงตีหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าคนแก่ไม่ค่อยนอนกัน แสดงว่าผมก็เริ่มแก่แล้วแหละเพราะไม่ค่อยนอน อ่อนกว่าพี่3 ปีผม48อะไรคุณ45เหรอ อ๋อยังไม่นอนครับนอนสว่างครับ อ๋อไม่นอนครับนอนสว่างครับ นั่งคุยกับคนดูยันสว่างเลยครับวันนี้